สวัสดีครับคุณพ่อ
อ่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับตอนนี้น้องแบงค์อยู่ยังนอนอยู่ใช่ไหมครับ
อ๋อน่าจะยังหลับอยู่เลยครับ
โอเคเดี๋ยวเดินไปคุยไปเลยครับ
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
ปกติน้องจะตื่นกี่โมงนะครับมันอย่างนี้
น่าจะตีสี่กว่าๆนะครับเกือบเกือบตีห้าครับขึ้นไปเลยไหมครับ
ได้ครับขึ้นมาเลยครับ
โอเคครับ
ปกติแกตื่นเองไหมครับคุณพ่อหรือว่าเราต้องมีคนไปปลุกเขา
อ่าตื่นเองครับตื่นเอง มันจะนอนอยู่ชั้นสามครับขึ้นไปอีกชั้นหนึ่ง พร้อมไหมครับ
อ๋อ
ตื่นแล้วอ่ะ ตื่นแล้วอ่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
ตื่นพอดีเลย
ตื่นพอดีเลย
อ๋อพี่ผมลืมตั้งนาฬิกาปลุก ปกติตื่นตีสี่ ตีสี่สี่สิบ
แสดงว่าตื่นเองเหรอเนี่ย
ใช่พี่ อันนี้เพิ่งจะตีสี่เองนี่พี่ <laughs> ตอนไหนพี่บอกว่าพี่จะมาหกโมงไง
ปกติเนี่ยแบงค์ตื่นตีสี่สี่สิบแต่ว่าคือวันนี้เนี่ยแบงค์แบบตื่นเร็วไงจังหวะที่กำลังจะกลับไปนอนต่อ ประตูเปิดครับแล้ว พบเป็นภาพแบบทีมงานจ้ามีกล้องมาปุ๊บพร้อมสามคนสี่คนพ่อแม่ครบเลยแม่ไปนัดกันตอนไหนเนี่ยแล้วก็แบบ ยืนแบบ ครับสวัสดีครับ
อ่าแล้วเป็นไงต่อครับปกติตื่นนอนแล้วทำอะไร
เสร็จแล้วอ่านหนังสือพี่นี่หนังสือบาลี ไม่ก็ทำแกะพี่ <laughs> ง่วงนอน
หรือจะนอนต่อ
เดี๋ยวแค่
<laughs> หรือจะนอนต่อ
ไม่นอนแล้ว
เก็บ อันนี้จะเป็นหนังสือ บาลีนะครับ นี่ครับ ยากมากครับ ไม่คิดว่าจะยากขนาดนี้ ถ้าถามว่าบาลีเหมือนภาษาไทยไหมผมว่าไม่เลยพี่ ไม่มีความเชื่อมโยงกันแม้แต่น้อยเลย <laughs> ต้องเหมือนต้องมาเริ่มนับหนึ่งใหม่ครับผม แล้วเวลาท่องศัพท์บาลีก็จะตีกับศัพท์อังกฤษเต็มไปหมดเลย ก็เป็นหนึ่งในความลำบากของแบงค์นะฮะ ตุอันตุหิทามิมะ วัตตามานาอยู่ย่อมจะเตียนติสิทามิมะ คณะที่แบงค์ จะเข้ารัฐศาสตร์ใช่ไหมครับ ก็ใช้ แพท แพทเจ็ดบาลีครับ แล้วก็มีวิชาสามัญ สังคมอังกฤษแล้วก็ไทยครับ GAT PAT รอบแรกของแบงค์นะครับ เตรียมตัวไป ก็แทบจะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ถ้าเกิดพูดถึง GAT เชื่อมโยง โอเค แบงค์เรียบร้อยแล้ว อันนี้แบงค์มั่นใจแล้ว GAT อังกฤษแบงค์ก็ทบทวนทุกวันครับผม pat บาลีอันนี้ก็คือเตรียมตัวฟันเต็มที่ครับ มีแค่ไหนก็ใส่เท่านั้นอะเต็มที่กับบาลี ครับ ครับ <laughs> พร้อมไปเรียนแล้วฮะ <laughs> อาบน้ำอาบน้ำอาบน้ำ
เดี๋ยวพี่จะปีนขึ้นไปถามบน
จอดตรงนี้เลยเหรอ แต่งตัวกินข้าวอะไรเรียบร้อยเสร็จหมดแล้วนะ เราก็จะเดินออกไป ขึ้นรถเมล์กันหน้าบ้านเนี่ยแหละ สายสามครับผม แต่รอรถนานพี่ นานนะพี่ นี่ตีห้าสี่สิบห้าเอ้ตอนแรกเรานัดไว้หกโมงนะพี่ นี่เราออกแถวบ้านแล้ว มาละ รถมาละ ป้าโหเดี๋ยว เออเดี๋ยว รถเมล์ฟรีพี่ <laughs> อีกประมาณห้าทีสิบนาทีก็จะถึงแล้วครับ ใกล้แล้ว ไม่มีคนเลย ไม่มีคนเลย กิจกรรมห้องสโมของผม ทุกวันครับก็จะเข้าไปแวะเข้าไปในห้องห้องนั้นอ่ะเป็นห้องที่เหมือนห้องห้องประจำผม เช่นวันนี้ที่มีงานก็จะเป็นการ บีบงานกันว่าวันนี้คนนี้ทำอย่างนี้นะเป็นการ แบ่งหน้าที่กันตอนเช้า มีสามกิจกรรม โอเคก่อนอื่นเรามาเข้ากันก่อนกันก่อน ต่อไปเป็นคิวของรายการปริศนา ฟ้าแลบแล้วก็จะพีคมาก็จะจบเลยแล้วของรางวัลเตรียมให้น้องยัง
เตรียมแล้วที่ของหนุน
คุณลินไม่มาแล้วคำถามอ่ะ คุณลินอ่ะ เข้ามาครับเข้ามาครับงานด่วนครับแล้วก็เดี๋ยวปริ้นออกมา คือเอาน้องจากแต่ละห้องขึ้นมาตัวแทนละหนึ่งคนแล้วก็วนกันไป ตอนนี้ก็กิ่งเข้าแถวแล้วนะฮะเราต้องไปตามนัดแล้ว อ่าได้ได้ได้หมดแหละ
ตันสวัสดีครับกัปตันกัปตันนี่ครับ
สวยสวย วิ่ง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  แล้วเดี๋ยวพอจบเนี้ยจบจากเต้นแล้วอ่ะ ต้องประกวดเต้นด้วยปะ
มีมีมีเราเราเป็นตัวอย่างก่อน
แล้วแต่แล้วแต่
ผมปัญญานิรันดร์กูลครับ
คนยัง
มาจัดกิจกรรมดีๆให้กับน้องๆ
ก่อนอื่นนะครับขอสวัสดีคุณครูและมาสเตอร์ทุกคนนะครับแล้วก็น้องๆที่น่ารักทุกคนในที่นี้นะวันนี้เราจะมากันในเพลงโรตี โรตีแผ่นใหญ่ๆใส่ทั้งไข่ใส่ทั้งนมโรตีแผ่นใหญ่ๆทั้งไข่ทั้งนมโรตีแผ่นกลมๆเลย มันคนเดียวเลย มันคนเดียวได้ไหม
ไม่ไม่ไม่น่าไหว
ไม่ได้ต้องให้น้องๆออกมามันด้วยนะฮะน้องๆคนไหนที่สนใจนะฮะในห้องละคนออกมาข้างหน้าเลย โอเคโอเคโรตีแผ่นใหญ่ๆใส่ทั้งไข่ใส่ทั้งนมโรตีแผ่นกลมๆใส่ทั้งนมใส่ทั้งไข่ใส่ไข่ใส่นมใส่นมใส่ไข่อ่าที่หนึ่งของเราได้มาแล้วครับเหงื่อโอ้โหเต้นจนเหงื่อตกเลยเหนื่อยไหม
เหนื่อย
เหนื่อย
ใส่ใส่ใส่นมใส่ไข่ใส่นมสมองสมองล้วน
อะ สมองมัวเลยนะโรตีแผ่นใหญ่ๆใส่ทั้งไข่ใส่ทั้งนมเด็กอาจจะสนุกนะครับแต่ พี่แบงค์เหนื่อยครับพี่แบงค์เหนื่อยมากนะฮะ แล้วก็ต้องขึ้นไปเรียนอีกนะฮะก็ทั้งวันนี้มีแต่ อะไรที่ต้องใช้พลังงานนะฮะ
ที่จอดรถแล้วก็สระว่ายน้ำ
จริงๆคือพ่อจะ ได้ทำการวิ่ง
อันนี้คืออะไรครับเกิดอะไรขึ้น
อันนี้คือการทำโทษครับผม ให้ออกมาวิ่งแล้วก็ทำกิจกรรมที่ทำอยู่เมื่อกี้จากคนนี้น่าจะเป็นการรัวกองในห้องครับผม
เคยเคยโดนเคยทำโทษนี้ปะ
เป็นคนดีครับ ไม่โดนหรอกเอ ไม่จริง <laughs> ห้องแบงค์นะครับทำเลดีมากเลยพี่หกทับหกครับอยู่ในหลืบเลยเห็นไหม <laughs> ขออนุญาตห้องครับ
แบงค์แบงค์ไปถ่ายห้องอื่นก่อนได้ไหมลูก
อ๋อ ฮะ ไอ้ก็
ปัญหาสาธารณะเป็นปัญหาอย่างไรครับแบงค์อ้าวไหนนะยืนหน่อยกับตันแบงค์
อ๋อ
ปัญหาสาธารณะนักเรียนจะเห็นว่าสองวันมานี้ แล้วมีไหมบางปัญหาที่แบงค์ปล่อยโดยการใช้เวลาและปัญหานั้นมันจะคลี่คลาย คุณเชื่อว่าต้องมี
เรื่องบางเรื่องก็ต้องใช้เวลาถึงจะ
อ่าอย่างเช่นปัญหาหญิงใช่ไหมลูกอ่าเราต้องปล่อยมันใช่ไหมคะปล่อยเวลาใช่ไหมคะมันจะทำให้หัวใจดีขึ้นใช่ไหมแบงค์เคยประสบใช่ไหมลูก
ครับผม ครับ ฮะ เพื่อนเขาก็วางแผนกันว่า เนี่ยวันนี้วันเกิดครูประจำชั้นนะ เราต้องเซอร์ไพรส์หน่อย มาแล้วมาแล้ว
มีอะไร
ครูรับออกไปอีกแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวมีอะไรเดี๋ยวเราคุยก่อนดิ
Day to you Happy birthday to you Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you โอ้ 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 ครูร้องไห้เลย
สุขภาพแข็งแรงเอ็นติดนะ
ไอ้
อันนี้บอลห้องต้องชนะแน่เลยเพราะว่าคนแข่งบอลก็เกิดวันนี้ใช่ป่ะแล้วครูออฟก็เกิดวันนี้วันนี้ขอให้ห้องหกชนะนะคะ
บอลห้องนะชนะนะบอลห้อง ชนะไปอย่างฉิวเฉียดครับ สามสองนะฮะก็ ดีครับ เพื่อนเก่ง <laughs> ให้แต่ผมช่วยบ้างแหละหน้าลูกกลมๆอะไรก็เกิดขึ้นได้ ก็ตอนนี้นะครับก็เสร็จภารกิจเตะบอลเรียบร้อยแล้วครับสำเร็จไปเรียบร้อยได้เหรียญทองมานะฮะแล้วก็เราก็จะกลับบ้าน ไปทำภารกิจมีภารกิจที่วัดครับผม กูไม่ไปครับผม เอาเราใครอ่ะ ถึงบ้านแล้วเนี่ยก็เดี๋ยวจะเข้าไปเปลี่ยนชุดกินข้าวอะไรแป๊บนึงก่อนแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปเรียนบาลี ที่วัดกันสวัสดีครับ ครับ สวัสดีครับ แม่มีข้าวอะไรอ่ะ มีหอยลายผัดกินด้วยนะวันนี้แซลมอนด้วยเหรอโอ้ วันนี้เราก็จะมา พักสมองแป๊บหนึ่ง เธอเป็นอย่างไรฉันอยากรู้ เพราะฉันดูเธอไม่ออก ยังคงไม่มั่นใจ
ชนะเท่าไหร่
สามสอง
สามสองโอ้ยฉิวเฉียดเลยนี่ว่ะ ดีนะชนะมาได้นั้น
แพ้ก็แพ้จากการเกมกีฬาแม่
เอาพูดถึงว่าตั้งใจเยอะไม่ใช่ว่ายังไงต้องได้แชมป์อะไรเงี้ย
ไม่ขนาดนั้นคุณพ่อ อยู่บ้านนี้ไม่ค่อยมีอะไรทำเลยพี่ พาไปโหนบาร์ไหม อันนี้เราพบประสบกับมารผจญทางด้านการเรียนนะครับ ฝนนั่นเองเราคิดอยู่ว่าเราจะ ฝ่าไป ผมรู้สึกว่าการเรียนกับพระเหมือนเราจะได้ แนวอีกแนวหนึ่งอะพี่ เหมือนถ้าเกิดว่าเราเรียนกับ คนทั่วไป ก็จะได้ภาษาบาลีในระดับหนึ่ง แต่ถ้าเกิดเราเรียนกับคนที่เขา ศึกษามันอยู่ทุกๆวันเงี้ยพี่ ผมว่ามันน่าสนใจมากกว่าครับผม เราจะข้ามไปตรงนู้นพี่ วิ่งไหมพี่ <laughs> นมัสการครับ สำหรับการเรียนวันนี้ของเรานะครับ คาดว่าน่าจะได้เรียนเรื่องวิภัตติอาขยาตนะครับ ก็มีความคล้ายคลึงกับกิริยาของไทยครับผม
ก่อนจะขึ้น ขยาด เรายังทบทวนความจำได้ไหมนามเนี่ยมีมีส่วนประกอบอะไรบ้าง
นาม
นามนาม
ครับคุณนาม
คุณนามแล้วก็สรรพนาม
ครับผม
สิ่งที่ทำให้ <coughs> นามนั้นมีลักษณะที่แตกต่างก็คืออะไรบ้างเดี๋ยวเราเขียนดู นั้นนามศัพท์ มีองค์ประกอบสามตัวก็คือนามนาม นามนามก็คือคำที่ใช้เรียก เรียกชื่อ เจาะจงบ้างไม่เจาะจงบ้างเช่น คนก็คือสัตว์อย่างเงี้ย นามที่ไม่เจาะจงเรียกว่าอะไร จำได้ไหม
สาสาธารณาม
สาธารณะต่อมาก็คือ
อะอะสาธารณามครับ
อาสาธารณนาม
ครับ
นามที่เจาะจงลงไปเลยว่า สัตว์ชนิดไหนเป็นช้างม้าต่อมาก็คือคุณนาม คุณนามคือสิ่งที่จะทำให้ ตัวเนี้ยมันมีลักษณะที่แตกต่างจากตัวอื่น คุณนามก็แบ่งเป็นสามประเภทก็คือนั้นมีไหมครับ
ปกติวิเศษแล้วก็
ปกติก็คือนามทั่วไปเช่น แสดงว่าคนนี้มีลักษณะสูงต่ำอ้วนผอมนะครับคนนี้เป็นคนดีนี่เป็นเป็นอะไรพิเศษเป็นอะไรคุณนามคนนี้เป็นคนดี
เป็นคน เป็นปกติครับ
เป็นปกตินะครับ
ครับ
แต่ถ้านี้ คนนี้เป็นคนดีกว่า
เป็นวิเศษครับ
เนี่ย เป็นวิเศษ
ครับ
แต่ถ้าคนนี้นะคนนี้เป็นคนดีมากคนดีที่สุด
เป็นอติวิเศษครับ
เป็นอติวิเศษนะครับนั่นคุณนามเป็นสิ่งที่แสดงลักษณะของนามนามนั้นว่ามันมีแตกต่างกันยังไงบ้าง ต่อมาตัวที่สามก็คือสรรพนาม สรรพนามก็คืออะไร เป็นชื่อเรียก พวกนามนามที่มันออกชื่อมาออกชื่อมาแล้วเพื่อว่าบางบางสิ่งบางอย่างมันซ้ำกันใช่ไหม
ครับ
แล้วก็ออกชื่อเรียกชื่อให้มันสมมติขึ้นมา อ่าสมมติขึ้นมาสมมติโต๊ะ อ่าโต๊ะมันมีโต๊ะกี่ชนิดอะครับ อ่ามีโต๊ะหลายชนิดโต๊ะกินข้าวโต๊ะหนังสือโต๊ะ
อ๋อ
เรียนอย่างนี้ครับนั้นก็เลยใช้สรรพนาม เป็นตัวเรียกชื่อ อ่าเรียกชื่อมาเพราะว่าถ้าเรียกโต๊ะอย่างเดียวเราไม่รู้ว่ามันโต๊ะอะไรครับ
ครับผม
สรรพนามก็มีสองประเภทปุริสสรรพนาม
อ๋อ
ปุริสสรรพนามกับวิเศษณสรรพนาม นะครับถึงหรือยังท่องถึงยัง
ปุริศาสนาม
อ่าปุริสสรรพนามก็ศัพท์ที่เป็นชื่อเรียกเฉพาะเจาะจงเช่นผม
เป็นยังไงครับผม
คุณเธออย่างนี้ครับ
ครับ
อ่าพวกนี้ศัพท์เป็นชื่อเรียก แต่ต่อมาวิเศษณสรรพนามก็คือ คำที่ทำให้ ทำให้ปุริสสรรพนามนั้นมันเด่นชัดขึ้นมาเป็นตัวเสริมนะครับเป็นตัวเสริมขึ้นมาว่าผมคนนั้นคุณคนนั้นอย่างนี้ครับ อันนี้ก็คือองค์ประกอบของ นามศัพท์ทั้งสามก็คือนามนามคุณนามแล้วก็
สรรพนาม
สรรพนาม
ครับ
ทีนี้ คุณนามทั้งสามตัวนี้ เราจะไปใช้ประโยชน์อะไร ปุริสะท่องได้ไหม
ปุริสะ
ลองแจกให้ฟัง
ปุริโสปุริสาปุริสังปุริเสปุริเสนะปุริเสหิ ปุริเสภิ ปุริสัสสะครับผม
นั้นจะแจกศัพท์ได้ต้องเราต้องจำตัวนี้ให้ได้ก่อน
ครับ
จำไอ้วิภัตติสิบสี่ตัวเนี่ยและในแปดตัวนี้มีตัวที่สำคัญที่สุดอยู่สามตัว
วิภัตธาตุแล้วก็ปัจจัยครับ
ว่า คำศัพท์ตรงนี้ว่ามันมีมาจากอะไร
ครับผม
มาจากอะไรนั้นเราต้องไปกำหนดกฎเกณฑ์ให้ดีว่ามันมีอะไรบ้าง มีอะไรบ้างนั้นเราต้องมีหลัก
ตั้งความหวังของ pat บาลีไว้เท่าไหร่ครับ
แพทบาลีตอนนี้แบงค์ตั้งความหวังไว้ถ้าเกิดได้สองร้อย up ก็จะดีครับ ตั้งไว้สองร้อย up
ได้ลองทำข้อสอบแล้วเป็นไงบ้างเคยลองทำไหม
เคยลองทำแล้วครับ ยังยังทำไม่ได้เท่าไหร่แต่ว่าคิดว่าถ้าเกิดทบทวนทุกวันเนี่ยผมน่าจะสามารถทำได้สองร้อยที่ต้องการนะ ตอนนี้การสอบที่ใกล้มาใกล้มาถึงเต็มทีแล้วพี่ก็ต้องรอดูครับว่าเวลาที่เหลือแบงค์จะบริหารยังไงจะผ่านไปได้ไหมสำหรับตัวแบงค์เองนะแบงค์ก็จะพยายามอย่างเต็มที่ ในหน้าที่ของแบงค์ที่ต้องเรียนต้องทำอะไรเงี้ยก็จะทำต่อไปอย่างเต็มที่ส่วนทุกคนนะครับก็อย่าลืมนะครับแบงค์อาจจะมีภารกิจของแบงค์นะครับแต่ทุกคนก็ต้องมีภารกิจของตัวเองเหมือนกันก็ขอให้ตั้งใจขอให้สู้ อย่าท้อครับก็สู้ไปพร้อมๆกันครับ จริงๆเมื่อกี้ผมจะใช้เวลารออีกสี่สิบนาที แล้วอยู่ๆก็แบบว่า เสียงอะไรวะ <laughs> ตึงตึงตึง งงมากครับผม รู้สึก อ้าวเฮ้ยไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นา <laughs> หมีหมี น่ากลัวไหม <laughs>
ดูตอนไหนวะ
นี่ไงตาแดงกินเลือดด้วย เอ๊วันนี้เรียนที่ไหนนะ ฮัลโหลแม่ แม่ต้องเข้าไปเรียนประตูไหนอะ โอเคได้เดี๋ยวเดี๋ยวบอกไปสาระสมเด็จแม่อยู่โอ้ แม่เอ้ย แม่ โอ้